หัวข้อที่ครูตั้งเอาไว้นะคะ ให้การแต่งกลอนวันนี้เนี่ยเสียดายค่ะ มาดูคนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาแต่งไว้ว่ายังไงของตุ๋ยค่ะ แสนเสียดายดอกไม้ซึ่งงามล้ำ อันนี้ใช้ได้เลยค่ะ คนที่สองเคยรดน้ำมันทุกวันเสียดายเหลือก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ จนมันตาย แห้งเหี่ยวกันเป็นเบือ อันนี้นิดแต่งไว้บอกว่าตายแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแก้วเขาจะแต่งต่อว่ายังไงนะคะ ไม่จุนเจือน้ำดี ธรรมดา
พี่ว่าที่แก้วแต่งเนี่ย มันฟังแล้วมันแปลกๆทะแม่งทะแม่งนะ ไก่ว่าไหม
ไก่ก็ว่ามันแปลกๆค่ะ
แล้วครูสมนกับเพื่อนๆของพี่แก้วว่าพี่แก้วหรือเปล่าคะ
ก็ว่านะสิ แถมคุณครูยังให้เพื่อนๆนะอ่านพร้อมกันทั้งห้องอีก พี่ละอายอาย
ไหนแก้วลองอธิบายครูสิคะว่าแก้วเข้าใจกลอนที่แต่งบทนี้ว่ายังไง
แก้วคิดว่าถ้าเราปลูกต้นไม้เอาไว้เนี่ยแล้วเอาน้ำมันไปรดให้มันทุกวันแล้วไม่ใช้น้ำก๊อกธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็ตายสิคะ
ใช่ที่ไหนกันล่ะ ที่ปุยเขียนว่ารดน้ำมันน่ะ ปุยหมายถึงรดน้ำดอกไม้ มันเป็นคำแทนดอกไม้
ปะโถแล้วก็ไม่บอก ไอ้เราก็นึกว่าเอาน้ำมันเนี่ยไปรดให้ดอกไม้ทำไม แล้วตอนนี้น้ำมันมันก็ยิ่งแพงๆอยู่ด้วย ขืนเอาไปรดทุกวันน่ะ มีหวังจนตายแน่ สรุปว่าแก้วปล่อยไก่ ปล่อยไปทั้งฝูงจนหมดเราเลยค่ะคุณครู ไม่เป็นไรนะแก้ว ฉันก็คิดเหมือนเธอ
พี่แวะมาเยี่ยมเล้าไก่ของแก้วนะจ๊ะ
แหมพี่สุทธิอ่ะ เพื่อนๆยังไม่เลิกล้อแก้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ขอโทษจ้ะ พอดีพี่แวะมาธุระแถวนี้นะก็เลยแวะเข้ามา
ไม่ได้มาหาใครหรอครับ
จะมาหาใครได้ล่ะ พี่ไม่รู้จักใครนี่นอกจากแก้วแล้วก็เพื่อนๆน่ะ
อุ้ยนั่นครูสมน
ไหน
ก็ไม่รู้จักเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
ก็ไม่รู้อะสิ แต่ว่า เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนดีกว่า ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตกลงพี่สุทธิเขามาทำไม
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กๆอย่าสนใจเลยนะ
แหมหมั่นไส้ ตัวเองเป็นผู้ใหญ่มันก็อ้อยเขานักหรือไงในออสโถเอ้ยตัวสักกระเปียกทำเป็นรู้ดี
รู้ไม่รู้ก็ดูนั่นสิ พี่สุธีกำลังเดินผ่านคุณสุมน ที่นั่งทานข้าวอยู่นั่นเห็นไหม
เพียงแรกพบศพน้องพิษป่องพัก พลันนึกรักนาฏฤดีสีสมร จิตจอจอดออดยอดหญิงใครอิงอ่อน ใจรอนรอนเจียนจะขาด ประหลาดใจ
มีอะไรเหรอจ๊ะน้องสุมน
มีคนแซวเหรอครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ คือรู้สึกเหมือนกับว่าเคยได้ยินกลอนที่ผู้ชายคนนั้นเดินท่อง จากที่ไหน
อย่าไปสนใจเลยจ้ะเขาก็อาจจะพูดพล่อยๆเรื่อยเปื่อยไปก็ได้
โอ้ยนึกออกแล้วค่ะ
นึกอะไรออกเหรอครับคุณครู
ก็นึกออกแล้วสิคะว่าเคยได้ยินกลอนนี้จากที่ไหน ยายแก้ว
เรื่องนี้แก้วไม่เกี่ยวด้วยนะคะ
แล้วกลอนครั้งแรกที่เอามาส่งครูเนี่ยไปเอามาจากที่ไหนจ๊ะ
พี่สุทธิเป็นคนแต่งให้ค่ะ พี่สุทธิน่ะเป็นนายช่างชลประทานอยู่บ้านใกล้ๆค่ะ
เอาเถอะจ้ะเอาเถอะจ้ะครูไม่สนว่าบ้านเขาจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าอยากจะสั่งอะไรฝากไปบอกเขาหน่อยได้ไหม
ด้วยความเต็มใจเลยค่ะ แก้วยอมเป็นไปรษณีย์ให้
ในที่สุดความพยายามของพี่ก็สำเร็จ ดังสุภาษิตที่ว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
แต่แก้วว่าพี่สุทธิน่ะต้องพยายามไปอีกนานนะคะเพราะคุณครูฝากแก้วมาบอกว่า ห้ามให้พี่สุทธิน่ะยุ่งกับการบ้านของแก้วหรืองานของแก้วโดยเด็ดขาดค่ะไม่อย่างนั้นครูสุมนอาจปรับให้แก้วตกวิชาภาษาไทยก็ได้
ผู้หญิงอะไรใจร้าย
อย่ามาว่าครูสุมนของแก้วนะ ครูสุมนของแก้วเป็นครูที่ใจดีที่สุดเลยค่ะ แก้วกลับบ้านก่อนดีกว่าวันนี้มีการบ้านให้แต่งกับยานี11ค่ะ
มันจะไปยากอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยแต่งให้ก็ได้
ใส่เจียเสียใจค่ะแก้วไม่มีวันให้ใครแตกให้อีกแล้วเพื่อความปลอดภัยของแก้วขอไปก่อน
เอาแก้ว
ต้นตระกูลไทยใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน ไปเอาอะไรมานะแก้ว นี่ไง ที่จะทำให้พวกเราขัดสีได้
แจ๋วไปเลยเรามาเล่นเป็นพวกต้นตระกูลไทยปกป้องบ้านเมืองจากพวกข้าศึกดีไหม ออสอ่ะจะเป็นนายออสหนวดเขี้ยว
เฮ้ย อุ้ย ระวังตัวนะนายกองหมูหวาน แม่ทัพแก้วเจ้าจริงแล้ว เข้ามาเลยขุนพลแก้ว โอ๊ยตอนนี้ห้องแก้วก็เลยฮิตร้องเพลงปลุกใจกันใหญ่เลยล่ะค่ะพี่ไก่
แล้วมีเพลงบางละจันไหมจ๊ะ ก่อนนี้ห้องพี่เคยร้องเพลงศึกบางละจันนะ
แล้วร้องยังไงล่ะคะ
ก็ ศึกบางละจันจำให้มันนะพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่น